เตะเลยเตะเลย
เฮ้ย
ยางหัวเด้
เทเลยเทเลย เทเท ถอยมาอีกถอยมาอีก
เดี๋ยวเอาตะปูเจาะยางก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตะปูก่อน
ถอยมาอีกเทเลย
เอาตะปูก่อน เอาตะปูก่อนเด้อ ใส่ตะปูก่อน
นั่นผมว่าแล้วเสียอ้ำหาย เสียบอยจะถอยมาเทดินปิดทางรถช่างเอี่ยวครับไม่ให้ออก ในระหว่างที่เสียบอยไม่อยู่ครับเราไปแอบดูก่อน โอ้โหฟังเพลงกันตึม
มันแรง
เสียอ้ำหาย
มันแรง
เราไปใส่หรอ
เนี่ยฮัก
แนมฮัก เรียบร้อยไปหนึ่งคันครับ เมื่อเช้าก็หมาขาวสะดือขาด
ขาดได้ยังเปลี่ยนยัง
บ่ายมาก็ ล็อกกี้ อินดี้สายจวด เรียบร้อยครับ
พี่เหี่ยวไอ้นั่นซื้อใส่แพงไหม
อะไร
ที่เหยียบรถอ่ะ
คันเร่ง
อืม บันไดอ่ะ บันไดอ่ะนะ
เองก็
เท่าไหร่
ซื้อใส่ทำไม
รถเตี้ยเขาไม่ใส่หรอก
เอาก็ถามดู โอ้ยโทรศัพท์ร้อนถ่ายคลิปไม่ได้ ของเขาห้อง
อืม
ลองจับ จับเบอร์ว่ามันห้องมันสั่นนะ
อืม
มันร้อนแล้วถ่ายไม่ได้เลย เหลือ oppo เด้อ
ป้อนกันนะครับป้อนกันครับ
อืมอื
เนี่ยน้ำลายอ่ะ
ม
เอาหลอดตัวเองมาใส่สิ
เออ
ขนาดเมียยังขี้เดียดปากเนาะโอ้ย
<laughs>
พิจารณาเจ้าของเด้อ
โอ้ย
นี่เอา
เจ้า
ช่างเอี่ยวบอกโอ้ยกูไม่น่าเลย
เดี๋ยวจับรถทำไม
ก็นี่หลอดตัวเอง
เออ
<laughs> กูไม่น่าเลยช่างเอี่ยวนึกอยู่ในใจ
เอา ก็นี้หลอดเจ้าของ อันนี้หลอดเขาเอา
<laughs>
อย่าทุอย่าปล่อยดูแล้วห้ามปล่อยคืน
หืม
เอ๊ะ
อย่าโอ้ยใครจะกล้ากินต่อเหลือตั้งเยอะ
เอาเอาเข่าเข่าลอย
กิน
เข่าลอยเข่า
น่ารัก
ต้อง
ลอย
ไงทุเรศนะไม่กินแล้ว
กินแหละเนาะ
อ้าว
ไอ้ขี้เดียจเขาขนาดนั้นเลยนี่
ตัวเองก็ดูฟองอ่ะเมื่อกี้น่ะมันเป็นฟองเลยอ่ะ
เป็นยังไงไหน ทำไมแค่นี้ไม่กล้ากินเหรอแค่นี้เองเนี่ย
เอ๊ะ มันใครจะกล้ากินต่อทุเรศหลาย
เออ บอกแล้วเห็นไหมอุตส่าห์เอาหลอดใหม่มาให้นะนี่
เอ๊ะ ดูฟองข้างล่างเต็มเลยอ่ะ
อืม
<laughs> ชื่นใจครับชื่นใจ
อย่างนี้รังเกียจที่อย่างหนึ่งไม่รังเกียจหรอก
เอ
เออ
เวลา
อ
เออ เวลากินไอติมไม่รังเกียจหรอก
กินไอติมเป็นยังไง
อมแล้วดูดเอามาแย่ตูดแล้วอม
<laughs> อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
เจ๊จ๋าบอกเองเด้อนี่เจ๊จ๋าบอกเองเด้
ผัก
เอาไม่เห็นอมแล้วดูด
อ
เอามาแย่ตูดแล้วอมเลย
ไปไหนดี ร้อนใช่ปะ นอนสักงีบก่อนว่าค่อยมาใส่เตรให้นอน
เขาจะใส่ตอนไหน
น้องนนท์สั่งพี่เอาให้มาใส่แต่ใช่ไหมเนี่ย
อืมตอนเย็น
ใส่ตอนเย็น
ใส่เพิ่มอีกหนึ่งคู่ใช่ไหม
ไอ้นี่เตรนั่นนะตุรกีอ่ะแต่แหละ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 
อ๋อมันสั่ง
อ๋อ
แหละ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 
สั่งมาแล้วเหรอ
ก็ก็
ไม่รู้บ้านไหน
เอฟ ซี ซื้อให้เหรอ
ไหนไหนหน้าตาเป็นไงขอดูก่อนได้ไหมเนี่ย
เก้าเสียง
เก้าหกเสียง
เออหกเสียงเรียงกันกี่ตัวสามเหรอ
สี่ตัว
มันมันเป็นปุ่มกดยังไง
แต่แหล่เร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 ่
ไม่ใช่ปุ่มปุ่มกดปุ่ม
กดอย่างนี้แหละ
กดทีเดียวแล้วมันก็ดังหลายๆที
อืม
มันก็ ดังเหมือนเสียงพี่เหี่ยวเมื่อกี้แหละ
ดังยังไงนะ
อืม
ดังยังไงนะ
แต่แหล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 ่
<laughs> พอพอพอเสียยี่ห้อหมดเลย
ไม่อยากฟัง
ไม่มันขายไม่ออกแน่เสียงแต่นี้นะ
แต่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 
<laughs> แล้วแล้วมันชุดนี้มันเท่าไหร่พี่เหี่ยว
พันเก้าพันเก้าสิบบาท
พันเดียว
อ๋อพันเก้าสิบบาท โอ้น้องนนท์เขาอยากได้
เขาเอาให้ดูวันนั้น น่าจะของน่าจะมาแล้วแหละ
ของน่าจะมานี่หมายถึงเจ๊จ๋าก็เป็นคนซื้อมาหรือว่านน
เอาเป็นแคปหรือว่ายังไง
ไม่น้องนนท์น่ะเป็นคนสั่งหรือว่ามีคนสั่งให้ก็ไม่รู้
นนซื้อมา อ๋อแล้วพี่เอ๋เป็นคนติด
ธรรมดาเป็น
ใช่
อ๋ออันที่ว่าพันแปดนั่นละมั้ง
รถดำธรรมดาใช่ไหมครับ
พันเก้าสิบบาท
บอก
หนึ่งพันกับเก้าสิบบาท
รถดำใช่ไหม
แล้วถ้าเรามาติดตั้งอย่างนี้
กระบะธรรมดา
บวกเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย
บวกเพิ่มที่ไหนเขาสั่งมาเราก็คิดแค่อุปกรณ์
หัวยาวเออพี่จะเอาคันสียาวเท่าไหร่
อ๋อ หมายถึงน้องนนท์สั่งมาให้
ใช่
แล้วก็ให้
พี่เอี่ยมเป็นคน
ฮะ
ติดตั้งอ๋อ
ตั้ง
แล้ว
น่าจะไม่ได้ใส่อะไรเยอะหรอกมั้ง
อืม แล้วก็
น่าจะ
มี
คันไหน
มีแค่
อุปกรณ์
โน
มีแค่สายไฟกับ
เออ ใช่
น่าจะ
มันใช้ลมไหมนี่
หัว ใช้ น่า
ที่
ก็
จะมีสายไฟสายลม
สายลมสาย
ลงใน
อะไร
ไฟ
ยูทูบใช่ไหม
เงี้ย มันจะติดตั้งเหมือนแต่ธรรมดานะมั้ง
ขายไปแล้วครับ
เหมือนแต่ทั่วไป
ครับ
ครับ
จับไม่ได้มันหลายคันนะพี่ ครับ
โอ้มาแล้วครับมาแล้ว
ยับห้าชมเป็นแต่รถตัวอะไร
ฮะ
โทรมาถามแต่รถขายแล้ว
เดี๋ยวไปนั่งรถเล่นดีกว่า
โอเคค่ะคลิปนี้บ๊ายบาย
ครับ
ไปนั่งรถเล่นดีกว่า
เมื่อแล้วบ่มีแล้ว
ทางเดียวจะไปนั่งรถเล่นกับ หนุ่มนนท์ครับ
ครับผม เมื่อแล้ว ครับ
อ้าวตดใส่เจ๊จ๋าครับโอ้ยก่อนไป
ทุเรศเนาะ <laughs> ก่อนอำลา
ต่อหน้าต่อตาเลยครับ
อุ้ยรถใครน่ะ
บ่บ่มีครับบ่มี
รถใครน่ะตี
ไม่รู้รถส้มๆรถใครเอ่ยคุ้นๆนะเนี่ยรถคันนี้
รถน้องนุ่นหรือเปล่า ของนุ่นมันจะสูง
ตัวสูงมากมาเลย
อ่า
ผู้สาวเขาไปนั่งอยู่หรอ
นี่
ก็ขับรถ
จักแล้วค่ะขับมานั่ง
สาวนุ่นบ่นั่น โอ้สาวนุ่นมาแล้วครับ โอ้วันนี้สาวนุ่นมาแอบดู มาแล้วมาแล้ว
มันดูใหญ่ๆเนาะ ดีแม็กอะ มันดูอวบๆเนาะ
อ้วนๆบ่
ตัวสูงหน้ามาโหลดเตี้ย
ไปแล้ว
ไปจอดหากันแล้วครับ
ใกล้เสร็จยังครับวิ่งงาน แรงนั้นเททั้งหมดเลยบ่เท ฮะ เทเต็มนั่นเลยบ่
ไปดูฝั่งนู้นกันครับ เขาหวานกันหรือเปล่าไปดูก่อน
อะไรสีแดง
เฮ้ย ฮะ
ฮะ อะไร
อะไร
สุขสันต์วันโอ้
นี่ไม่ต้องพูดหรอก
เออ
เถอะนะ
คุกเข่าคุกเข่าดู
นี่ไม่เอา
เอาไปถือไปจ้ะ
เกิน
อะไรซุบซิบอะไรกันเอ้ย
เท่าไหร ฮะ
สวยไหม
เท่าไหร
เอาหันหลัง
ใช่หรือเปล่า
หันหลังไป เอาไปข้างหลังเนี่ย
ไปอย่างนี้เลยเลยนุ่น ไปอย่างนี้ปุ๊บ
โอ้ไม่เอา
<laughs> โอ้ย ทำไม
แบบแค่ให้แค่อย่างนี้ก็พอแล้ว
บอกว่า
ฮะ
เรียบง่าย
ว่า
เออเอาเอา
วันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยไป
ไอ้กาแล้วกัน ไหน
เอาหาคนไม่เจอแล้ว
ไหน
เออเออเออ
น้องนนท์ครับจะ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์สาวนุ่นก่อนวันวาเลนไทน์เลยครับโอ้โหครับ โอ้ย
นนท์ เขาเป็นอะไรกันเดินอ้อมรถอยู่นี่
ทรงเดียวกัน เออทำไมไฟมันไม่เหมือนกันวะ
คนละตัว
นนท์ไปเลย
โอ้โห วันนี้น้องนุ่นแต่งตัวสวยเหลือเกิน
รถคันเนี่ย
ทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจังผอมด้วยไปทำอะไรมา ย่า
ด้วยไปทำอะไรมา ฮะ เออผอมก็เดิมว่ะ
ก็คนผอมอ่ะ
ตกลงนี่จะเอาไหมนี่รถ
สวยกว่าเดิมด้วยนะนี่
เอาไง
จะ remap ไหมจะตัดให้ไหม
ไม่ว่าง
ไม่ว่าง แต่มาหาน้องนนท์นี่ว่าง แต่จะ
ก็
แต่พี่จะทำรถให้นี่ไม่ว่าง
ใช่
อยาก
ไม่ว่าง
เออแล้วแต่
ไม่ว่าง
มาตั้งแต่ตอนไหนนี่
เก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้า กี่โมงแล้ววันนี้
อันนี้บ่ายสาม
บ่ายสามกว่าแล้วเก้าสิบ
อ๋อ
เอานนท์ไปขับรถก่อน เอานนท์ไปขับแล้ว ให้นุ่นขับคันนี้ นุ่นไปขับคันนี้นุ่นไปขับคันนี้
อ๋อจะเปลี่ยนกันครับ
เออ
ไป
เอาไม่กลับเลยเหรอเอา
ไม่ได้นนท์
บ้านไป
บ้านเก่า
ไปกลับบ้านไป
บ้านเก่า
ไปไปไป
ไม่วันนี้เป็นวันอะไรของ
เฮ้ยกลับบ้านไปเอา
กลับบ้าน
เอาเอา ดูเนี่ยช่างเอี่ยวทำเห็นไหมเพื่อนเชื่อเล
วันนี้กลับบ้านไหม
ไหนเออจูมือกันแล้วเร็วไหนลงนไป
มา วันนี้
สุกหลังใส่จักบาทเนาะนะ
บ้านไป ให้กลับกลับบ้านกลับบ้าน
สุกหลังใส่จักบาทเนี่ยนะ
ขึ้นรถกลับบ้านเออกลับบ้าน
เอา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 ไหม
เอ้เปิดประตูเดียวเปิดประตูก่อน
เออ
เดี๋ยว
โอ้โห
เห็นไหมมัน
เปิดประตูเร็ววันนี้เนี่ย
ไม่
เอา
เอานี่เอาไหม
เอานี่นี่นี่มา
เฮ้ยอะไรนั่นอะไรนั่น
เฮ้ยอะไรน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวอะไรอ่ะ
เอาเอาเอานุ่นก่อนเอานุ่นก่อนนุ่นจะให้อะไรนั่น
เฮ้ย
เฮ้ยดอกไม้
เอาเอามา
เอาดอกไม้
เอาน้องนนท์ลอง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยของใครของใครน่ะ
เอ้เอา
เพื่อนเสื้ออีกไหม
นี่
เฮ้ย
จ้า
เฮ้ยมีเซอร์ไพรส์ด้วยอ่ะโอ๊ยเขินเตือนอ่ะเฮ้ย
ในรถอะเอา เอาออกมา เอา เอาออกมา
เอานนท์ต้องให้เขาดิ
ว่าผมให้
นี่ของอะไรนี่เอามาดูหน่อยดิ
เอาเอา เอาพูดความรู้สึกก็ได้นะ
ไม่พูด
แกะใช้ได้ไหม
เอานนท์ถือก่อนเอาเอานนท์ถือก่อนถือก่อน
ห้ามแกะ
ไม่มีตังค์อ่ะ ให้ในวันอะไรนี่ ให้ล่วงหน้าเหรอ
ไม่ให้แต่ในกล้องพอกลับปุ๊บก็เอากลับไปคืน
เอา
แต่ต้องนั่งด้วยดิเออเวลานี้เขาต้องนั่งด้วยน้องนนท์
ไม่ แค่นี้แหละไม่เอา
เอาบอกรักด้วยบอกรักด้วย
รักนะครับ
สวยไหม
นนท์ต้องนั่งด้วยดิ
รักนะครับ
นั่งข้างล่างอ่ะ
แกะใช้ได้ไหม
ไม่ได้
อะไรนะไม่ได้ยินอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
แกะ
นนท์ไม่ได้ยิน
ได้รักนะครับ
รักใครเองรักใคร
<laughs>
ฮะ
นี่มีแหวนทองอยู่ข้างในด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
โกหก
เฮ้ย
โกหกไม่มี
โอ้สวยมากเลย
เองรักใคร
ไหน
เองรักใครนะครับ
รักไปเหรอเนาะ
หนูรักแฟนแฟนชื่ออะไร
ที่นู่นรักนุ่นนะครับ
วันนี้น้องนนท์
เออ
วันนี้น้องนนท์มาเซอร์ไพรส์ก่อนวันวาเลนไทน์เอาอยากจะบอกอะไรกับน้องนุ่นบ้าง
เออโดนเงินอีกอ่ะ
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์งอกงอก
เดี๋ยว เขาแกะยังไง
นี่เอาไปแกะ
เอ๊น้องนนท์ต้องนั่งข้างล่างด้วยเวลาเขามอบไอ้ของขวัญให้ผู้หญิงไงยังไง
เออคุกเข่าลงคุกเข่า
ไหน
ไหนๆลอง
ลง
ไหนของขวัญเขาล่ะ
คุกเข่าข้างล่างดิ
คุกเข่าลงเร็วเร็ว
คุกเข่าลง เอาคุกเข่าลง
เอาคุกเข่าลงเออ นั่งนั่งนั่ง
เอาลองดู
โอ้ยอะไรเนี่ย
เออ
นั่งอะไรทำไมต้องเอา หวานนี่
ทำดี
ดูเอกไหว้พระบ่ดันุ
สาธ
โอ้ยอิจฉาจังเลย
สาธุ
ๆทำไมต้องหวานอีกแล
เจริญพร
อะไรเนี่ยเขามาเซอร์ไพ้รส์
้วโอ
โอ้
ตาย
ไปแล้ว
ยหวานเหลือเกิน
ไอ้นี่กี่บาทดิ
กลับบ้านเหรอ
ไม่ผ่าน
กี่บาท
นี่กับแบงค์ร้อยเอ๊ะก็ไม่เท่าไหร่
พัน
ดอกแดงดอกแดง
บอกว่าสี่ร้อย
ดอกแดงด้วย นั่นน่ะแหวนแหวนด้วยข้างในด้วย
เผื่อไปแกะเจอแหวนทอง
ไม่เห็นอ่ะ
วิไม่เผื่ออยู่ข้างในล่ะ
หาในเจอดิ
เป็นดอกไม้ที่ทำจากแบงค์ร้อยทั้งหมดเลยนะครับ
อุ้ยอิจฉาแทนไม่เคยมีแบบนี้ไหม
หนีเนาะอิจฉาเนาะ
เอาเกิดมาตั้งแต่
สวยงามมาก
อันนี้
เคยมีนะนี่
ก่อนใช่ไหมเนี่ย
ไหนเอาแหวนทองมา
ไหน
ฮะ
เอามาของเขา
ไม่
เออ
เอาเอาไปเออไหนว่าซื้อทองซื้อให้ใคร
ซื้อให้นนท์
แต่ว่า
เอา
ขายทำไมอ่ะ
ไม่มีตังค์ใช้ไง
โอ้
เนี่ยเดี๋ยวไปถึงบ้านก็แกะเอาเติมน้ำมันมาวิ่งงานพรุ่งนี้
เอา เอาถึงเป็นไร
เดี๋ยวหลบก่อน
หลบก่อน
อันนี้เพิ่งเอาไปเปลี่ยน
เอามามาถ่ายรูปถ่ายรูปดีๆหน่อยมานั่งนี่ก่อน
ถ่ายพรีเวดดิ้งเหรอ
เอานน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 มานั่งนี่ก่อนถ่ายรูปให้ถ่ายรูปหน่อยเนาะ
เอา
เอานั่งใกล้ๆกัน
มีซองแดงด้วย
ไม่ให้ฝาก
เฮ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่ที่เก้า
ที่แปด
ที่แปดล่วงหน้าไง
เอาแล้ววันที่สิบสี่เราจะไปไหน
ทำงาน
ทำงาน
งานอะไรแต่งงาน
ทำงานไง
ทำงานไง
โอ้ได้ยินแต่แต่งงาน
เออเอานั่งนั่งนั่ง
เออนั่งแล้วอ้วนนะ ไม่อ้วนหรอ
ไม่อ้วนไม่อ้วน
มาจะเอาไปใช้
เอาจับดอกไม้จับดอกไม้แล้วก็มองกล้องนะทีนี้ถ่ายรูปไหมเดี๋ยวถ่ายให้กล้องอยู่ไหน
มีกล้องอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวมันค้าง
โอ้บักตี
ฮะ เขายังไม่พร้อมเลย
อ่ะ
ของเจ๊จ๋าน่ะสวย
ใช่
กล้อง
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวส่งให้ก็ได้
เดี๋ยวให้เจ๊จ๋าส่งให้ เอาเอียงหัวเข้ากันหน่อย เอียงอีกชิดเลย ชิดชิด เออเงาะเงาะ เงาะ
สวยงาม
เอาเป็นเอาทำเป็นไอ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 เป็นหัวใจนนยกฝั่งเออ
เรามาไม่ทันเขาเลย
เออ
เออนั่นแหละเอ อ
ไหน
ให้ถึงกันว่ะเอาเอาดอกไม้เถิบหานู่นอีกนิดนึงเออโอเค่
แน
โอ้ย
หนึ่งสอง
อะไรเนี่ยอิจฉาไม่ไหวแล้ว
อ่
อืมตาย
หัน
า
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่างเอี่ยวต้องทำตาม
สั่นล่ะ
หันหันดอกไม้
แล้ว
ถ่ายแล้วมันใจสั่นตื่นเต้นเนี่ย
ลงนิดนึง เออหันดอกไม้ลงให้ให้มันเห็นเห็นเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อย่างนี้นะ
หนึ่ง
อ้าวหนึ่งสอง โอเค
นี่มันกี่เธอ
อันนี้ใครเอามาเซอร์ไพรส์ใครเนี่ยมาไม่ทัน
ลง
นน
ดอกไม้
นุ่น
กลับบ้านแล้ว
เนี่ย ดอกไม้เนี่ยนนท์เอามาเซอร์ไพรส์นุ่น
ได้แล้วใช่ไหมได้ดอกไม้แล้วใช่ไหม
เอาแล้วแหวนล่ะแหวนใคร
แหวนหนู
ความ
เอ้า ก็เนี่ยแหวนหนูหนูซื้อมาใส่ตัวเอง ซื้อมาใส่ตัวเอง
เอาไม่ได้ซื้อให้นนท์ก่อน
ถอดออกแล้วก็เอาใส่ในนั้น
วาเลนไทน์ไม่ต้องเอาอะไรหรอก
แล้วก็
แหวนนู่นเอามามั่นนูน
โอ้ดูไอ้นนดีใจ
มั่นตัวเองไว้
เอาทำไมใหญ่จังอ่ะ
เป็นอันเดิมนั่นเนี่ย แผนหายไปแล้ว
สวย ตั้งแพง
เอาสวมแหวนครับสวมแหวนครับ
อือ
เอ๊ะ ต่อไปก็สร้อย
เอามาจาก
อันนี้อันนี้เท่าไหร่ห้าสิบ
อะไรเนี่ย
สองอันหนึ่งสลึง
ครึ่งสลึงหนูเอาไปเพิ่มเป็นห้นึ่งสลึง
โอ สวยงามครับสวยงาม
ตอนแรกของผมครึ่งสลึงไง
มันเล็ก
อ๋อไป
นี่เป็น
ก็ไปเพิ่ม
เพิ่ม
มั่นกันไว้หรือว่ายังไง
ง่ายมากกัน
มั่นกันไว้แล้วใช่ไหม
บ้านก่อน
มั่นกับปาก
มั่นกับปาก
ก็สรุปว่าของขวัญวาเลนไทน์นี้นนท์ให้ช่อดอกไม้
กลับบ้าน
เป็นแบงค์ร้อยแล้วก็สาวนุ่นเนี่ยให้แหวนโอ้โหครับ อินกันทั้งประเทศแหละครับงานนี้
เป็นนาทีที่ น่าระทึกใจ
ช่างยังไม่รู้อะไรเลย
อะไร
กำลังแบบถ่ายรถอยู่
อ๋อ
มีแค่พี่วุฒิเล่นกับพี่ตีรู้แผลเลยเหรอ
แผนนี้คิดนานนะ
อ่ะเขาให้ตังค์ใช้
ไม่เอา
อันนี้กี่บาทนี่
สี่ร้อย
ฮะ
สี่ร้อย
ทำไมรู้ล่ะ
ใช่ไหม ก็พูดเมื่อกี้ไงทำไมดอกละสี่ร้อย
ใช่ สี่ร้อยดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
ดอกละสี่ร้อยบาท
หนึ่งดอกสี่ร้อยบาท
หนึ่งสองสาม
ก็มีสี่ใบแล้ว
เพราะว่ามันเป็นแบงค์ร้อยสี่ใบ
สี่ เก้า
พันสี่
สี่พัน
ถ้าวันเกิดก็จะเอาแบงค์พัน
โอ้
ก็งบประมาณทั้งหมดนี้สี่พันบาทเนี่ยที่เป็นแบงค์ร้อย
สี่พัน
ไม่แพงหรอก
อืม สี่พันบาท
วันเกิดเอาแบงค์พัน
มาแบงค์พันเอาพันเอาใบเดียวพอนะ
วันเกิดเอาใบสีเทาเนาะ เอาไม่
นนุ่นต้องบอกว่าเอานุ่นต้องบอกว่าเอาดอก
สิบสี่กุมภาพี่ไม่ขออะไรหรอก
ฮะ
เดียวแต่ว่าช่อใหญ่
สิบสี่พี่สิบสี่กุมภาพี่ไม่ขออะไรจากเจ๊จ๋าหรอก ไม่ขออะไรมากหรอกจริง
แต่ตัวเองต้องให้เขาไง
พี่ขออะไร
ๆไม่ขอจะไปขอทำไมขอที่ไรไม่เคยได้
<laughs>
เอ้ยอย่างกับเขาได้เนาะ
ไม่เอาอะไรหรอกขอให้แต่เราอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขก็พอแล้ว
วัน เดี๋ยววันที่สิบสี่กุมภาผมก็มีของขวัญให้วุ้นเส้นนะรอดู
น้ำตาจะไหล
มันมันไม่ต้อง
แล้วกัน
อยากยืนถ่ายอ่ะ
ว่าเป็นสิบสี่กุมภา
รับรอง
อ้วนให้พี่ตีถ่ายรูปให้
หรอกตี
รับรองว่าของผมไม่
ถึงวัน
พี่ตี
เหมือนใคร
ลงวันไหนก็ช่าง
ถ่ายแนวตั้งให้
เอาได้ได้ได้
ถ่ายหน้ารถไหม
ไม่เอาเอ้ยถ่ายหน้ารถไหม
เออ
เดี๋ยวถ่าย
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเอา หนึ่งสอง นนท์ไม่ยิ้มเลยนนท์ยิ้มหนึ่งสอง เออ
นอนนุ่นดำซิ่ง
ไปหน้าหกล้อไปหน้าหกล้อจะได้ภาพที่สวยงามกว่านี้
นี่ถ่ายพรีเวดดิ้งไง
เอ้ย
เฮ้ยเสียตินตกข่าวไปแล้วนะเสียตินไม่เรียกเสียตินนะตกข่าวแล้วนะ
ฮะ เสียตินขายรถอยู่
<laughs>
<laughs> ขายรถ
เพื่อน นี่เนี่ยยืนตรงไฟอ่ะบังเอาไว้
ไม่อยู่ตรงกลางถอยออกมานิดนึง มีเกาะซ้ายที่
นุ่นบังหน้า หนึ่งสอง เดี๋ยวเด้อหนึ่งสอง เอากล้องนุ่นที่หนึ่ง
หลายกล่องเจ๊
ๆอยากลองสีแนมกล่องไหน
หนึ่งอู้กล้องนี้ชัดใช่
เวลา
มอง
ปะเฮ้ย
โอกาสนี้คุณไม่มีคุณไม่ได้ถ่าย
ทุกกล้องเลย
เฮ้ยกล้อง กล้องนุ่นยังชัดเลยจ้าดูอ่ะเนี่ย เออของเองชัดกว่า
ไอ้หน้าตัวเอง โอ้ไม่เอา
เอาตามรูปหัวใจหน่อยดิตามรูปหัวใจหน่อย
โอ้
นายจุ๊บก่อน
เอาจุ๊บก่อน
<laughs> จุ๊บก่อน
นะ ค่อยมาหลัง
เขาเอาไปเขาก็เก็บใช้
ไม่ให้แก
ไม่ให้แก่
นุ่มไม่แกเกิดกนอร์เต้ไม่เอาเธองาเลย
ไม่นักข่าวเยอะแท้
เรื่องของกูไอ้บอยไอ้เลิก
ข่าวเยอะแท้
รีบไปเลย
ชอบ
ไม่ ถ้าเอาแบงค์พันไม่ชอบ
อันนี้ต้องให้แกะไหมนี่อนุญาตให้แกะไหมเอาถ้าไม่แกะเกิดหนูแทะทำไง
ไม่แท้หรอก
เอาไว้ในตู้เย็น
อู
แกะ
เดี๋ยวมันเหี่ยวดอกไม้มันจะ
้
เราก็ไปเอาแจจากแจกัน แจกันสูงๆสักหน่อย
อันนี้ใครเป็นคนทำให้เนี่ย
ตัวนี้วุ้นเส้นเป็นคนรับหน้าที่
สั่ง
รับหน้าที่ทำให้แต่ว่าวุ้นเส้นไม่ได้ทำนะช่างเขาเป็นคนทำ
อะไรถ่ายรูปให้
นั่น
เอาแนวไหน
ทำมาจากอำเภอแคนดงครับ
อ๋อนี่มาส่งตรงจากอำเภอ
ป๊าด
ใช่ส่งตรงจากอำเภอแคนดงเลยเป็นไง
ลองโยนขึ้นข้างบนนี้
หนึ่งสอง เต็มตัวเด้อ
เอาลองโยนขึ้นข้างบนแล้วรับคืนนี้
ไม่
เอาลองดูเอา
<laughs>
ใครจะกล้าอยู่ หลุดท้ายหมดทำยังไง
อือ
ตีตีดังจังเลย
อือ อือ มันอิจฉาไงบอยมันอิจฉาไง มันก็เลยเรียกร้องความสนใจ
ได้แล้วกลับบ้าน
ได้แล้วกลับมา อันนี้ตั้งใจมาใช่ไหมเนี่ย
แบบ
นี่รู้ไหมว่าเขาจะให้เนี่ยรู้ไหม
ก็เคยขอแต่ไม่รู้ว่าจะให้ไหม
อ๋อเคยขอแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือ
ขออะไรเขา
นี่ขอไหน
เปล่า
น้องนนท์น้องนนท์ก็ไม่เคยแบบส่งสัญญาณเลย
ขอ
เรื่องนี้
นี่ ถามว่าสวยไหม
น้องนนท์ น้องนนท์ตอนนี้ก็โดนนอกรอบไปแล้วสามคันนะครับสามรอบแล้ว
ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ต้องวิ่ง
อ่าน้องนุ่นบอกไม่เป็นไรไม่ต้องวิ่งก็ได้วันนี้ให้อภัยแล้ว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วก็
ขนาดช้อน ช้อนนี้ก็คุ้มแล้วอ่ะ
รอกันคลิปต่อไปนะครับ
ต้องเป็น
นุ่น
นะ
จบแล้วเด้อ
บ๊ายบาย
เห็นแบบนี้ก็อิจฉาไม่ไหวแล้วค่ะ
นุกอ้วนมากเลยอะถ่ายไปแบบตันเลยอะ
เจ๊จ๋า
<laughs> อยากมีกับเขาบ้าง
อยากมีเหรอไม่ต้องเอาหรอก
เอออยากได้กับเขาบ้างอยากโดนเซอร์ไพรส์เหมือนสาวนุ่นน่ะ
ลองยืมดิลองยืมทำท่าทำทางไหม
โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อืม
<laughs>
แบบให้ช่างเหี่ยว
อยากโดนเซอร์ไพรส์เอออย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
งั้นพี่ยืมก่อน
อ่ะยืมแล้วเร็วเร็วเร็ว
โอ้ไม่เอายืมก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ก็ยืมช่อดอกไม้แล้วก็จะควักตังค์ให้ไง
เออ <laughs>
มันก็เหมือนกันนะเนาะเงินสี่พันเนาะไอ้นี่ก็สี่พันเนาะ
ก็อยากได้สวยๆแบบนี้
เออ
เออ
อืม
แต่ว่าไอ้นี่เอาไปแล้ว ไม่อยากจะแกะเลยเดี๋ยวนี้เป็นเงินเก็บเลยเด้
เดี๋ยวพี่ยืมก่อนได้ไหมเดี๋ยวพี่จะเอาไอ้ดอกไม้นี้ไปไว้หน้ารถพี่แล้วก็ เซอร์ไพรส์เจ๊จ๋าไง
เออ
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วเห็นแล้วไม่ตื่นเต้นด้วย
<laughs> คือว่า เนาะเออ
ตัวเองก็ทำเหมือนแบบไม่รู้เรื่อง
อุ้ยอะไรอย่างนี้เหรอตื่นเต้นอะไร
ต้องเล่นใหญ่ไว้ก่อนคุยใครเอามาให้เนี่ย
เฮ้ยยะ
เฮ้ยใครเอามาให้
เออ
เบาข้างซ้าย
ค่ะอันนี้ก็อิจฉา
กว่าจะ
ข้างซ้าย
ความรักไม่ไหวแล้วเดี๋ยว
เบาข้างซ้าย
ต้องบอกเลยนะครับว่า
ไป ค่ะบ๊ายบาย
กว่าจะเซอร์ไพรส์ได้เนี่ยโอ้โหเล่นลากฉุดกระชากลากจูงกันเลยทีเดียวครับ
อะไร
เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
เอาไปชาร์จแบตต่อก่อนแบต
เจ๊จ๋าจะไม่ได้ชนอีกเลย
หาร่มบอกเรา
ไปนั่งชาร์จแบตอยู่หน้า
คราวนี้กว่าจะถึงบ้านยิ้มฟันแห้งแน่นอนน้องนุ่น
ไม่มันถ่ายไม่ได้มันดับที่แสง
ดีใจไหมนี่
เอาเอารู้สึกยังไงเออถามความรู้สึกนุ่นก่อน
เอ้าไม่ดีใจแต่ว่ายิ้ม ยิ้มเดี๋ยว
ไม่ดีใจเลย
เออ
โต๊ด
อุ้ยเนี่ยพี่เหี่ยว
ผู้หญิงอะไรสวยขนาดนี้ยังจะมาตดอีก
เอออันนี้
จะไปยากอะไร
ของเราไม่มีอันนี้มันมา
น้องชาไทย
เป็นไรอ่ะพี่อาร์ม
เอามีเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับ
ได้
อ้าว
นึกว่าจะเซอร์ไพรส์อีกใช่ไหม
อ๋อติดเลยว่างั้นน่ะ
สรุปแล้วว่าไม่วิ่งแล้วว่า
เอาพี่เอาติดตั้งเลยงั้น
จะทำแต่ นั่งอยู่
โอ้ได้จังหวะพอดีนนท์เอามาจอดร่มดีๆ
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยหรอ
เอาก็สำหรับคลิปหวานๆครับก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวรอดูช่างเอี่ยวจะปฏิบัติการอะไรต่อนะครับ
ได้คอนเทนต์เลยมือถือบนโต๊ะ
ความความมันความฮาของช่างเอี่ยวยังมีต่ออีกครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ